สวัสดีครับ มาพบกับผมใน Art Master นะฮะ วันนี้เราอยู่ใน Utopia Origin สำหรับวันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องการคราฟชุดเกราะใหม่แล้วก็อาวุธใหม่นะฮะ อันแรกเรามาดูที่ชุดเกราะกันเลยนะฮะ ดูที่เมนูที่สองนะฮะ ตรงนี้เราจะเรียกว่าเป็นการอัปเกรดเกราะมากกว่าการคราฟขึ้นมาใหม่นะ เพราะว่ามันจะเป็นจะต้องใช้เกราะที่เรามีอยู่ตอนนี้ที่เราใส่อยู่เนี่ย เพื่ออัปเกรดขึ้นไป สมมุติว่าเรามีเนี่ยแบบเกราะคริสตัล เราจะมาคราฟเกราะวาเรียมันก็ไม่ได้นะฮะ เราก็จะต้องคราฟคริสตัลเท่านั้น มันขึ้นอยู่กับเกราะที่เรามีอยู่ตอนนี้นะ เกราะที่เราใส่อยู่แบบสูงสุด ถ้าเรามีคริสตัลก็คราฟได้แค่คริสตัล ถ้ามีเกราะวาเรียก็คราฟวาเรียได้นะ เพราะว่าอะไร ไม่ใช่ว่าเราจะมีของที่อยู่ตรงนี้แล้ว เราจะสามารถกดคราฟได้เลย เพราะว่าตรงนี้นะฮะ ตรงช่องสี่เหลี่ยม เราจำเป็นจะต้องใส่เกราะของเราไปเข้าไปด้วยนะ เพื่อเป็นการอัปเกรด เกราะที่อัปเกรดได้จะต้องเป็นพื้นหลังสีม่วงกับสีส้มเท่านั้นนะฮะ เราไม่สามารถที่จะอัปเกรดเกราะที่แบบว่าต่ำกว่าสีม่วงกับสีส้มได้นะฮะ โอเคนะ เข้าใจกันตามนี้ เราขยับมาดูที่เกราะ obsidian ฮะ มันจะมีสิ่งหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือแท่งม่วง ไอ้แท่งฟ้าตรงนี้นะฮะ นี่ พอเป็นวาเลียก็จะใช้สอง ของก็จะใช้เยอะขึ้น เจ้าสิ่งนี้เดี๋ยวเรากดเข้าไปดูนะฮะว่าคราฟยังไง อยู่ที่ไอเทมม้าสีส้มนะฮะ เมนูที่สอง นี่ตรงนี้ เราต้องใช้แร่จากเกาะใหม่ หกสิบ แท่งนะ แร่ที่เผาแล้ว แล้วก็ไม้คริสตัลนะ แล้วก็หนวดหมึก แล้วก็กระดูกปลานะ อย่างละหกสิบ เพื่อทำนี้หนึ่งอัน ก็ลองคำนวณดูนะว่า เราจะคราฟก่อนนี้เราต้องหาของเท่าไหร่ใช้ของที่เหลือ ส่วนแร่เดี๋ยวเราค่อยคุยกันที่หลัง เราไปดูที่อาวุธกันต่อเลยนะฮะ มาตรงนี้ อาวุธก็เหมือนกันนะฮะ เริ่มแรกเราจะเริ่มจากคริสตัลก่อนนะ เราจำเป็นต้องมีดาบคริสตัลด้วยนะฮะ เราถึงจะคราฟได้ ต้องเป็นสีม่วงถึงสีส้มเท่านั้นนะฮะ นี่คือของที่จำเป็นต้องใช้ ตามมาด้วย obsidian อันนี้ก็คือกระดูกนะ ดาบกระดูก แล้วก็ดาบวาเลีย อาวุธสองชิ้นนี้จะใช้ดาบในการ craft นะฮะ ในการอัปเกรดสิไม่ใช่ craft นะฮะ ส่วนสองชิ้นล่างก็จะใช้ธนูในการ craft นะฮะ Varia Sniper Bow เป็นธนูที่ชาร์จสองครั้ง นะถึงจะยิงได้ ที่จริงชาร์จครั้งเดียวก็ยิงได้ แต่ว่า damage มันไม่แรงนะ ชาร์จสองครั้งจะดีกว่า ส่วนอันนี้ก็คือ หน้าไม้นะ ยิงระเบิดนะ ยิงกระจายเวลาแบบว่ามีตัวอยู่ใกล้ รวมๆกันนะยิงก็ตุ้มแตกทีเดียว ไม่ต้องห่วงว่า status แบบว่าอาวุธเราอัพมาใหม่แล้วเฮ้ยมันจะแย่กว่าอันเก่าที่เราใช้อยู่ตอนนี้หรือเปล่า เพราะว่าแบบ สมมุติว่าเราของมันดีอยู่แล้วอย่างนี้ใช่ไหมเราไปอัพก็กลัวว่ามันจะ ไม่แรงเท่าเดิมนะ ไม่ต้องห่วงครับมันไม่แรงเท่าเดิมอยู่แล้วเพราะว่ามันจะแรงกว่าเดิมหลายเท่าแน่นอนนะ อ่ะต่อไป เรามาดูกันว่า ของแต่ละอย่างเนี่ยมันหาได้จากที่ไหน อันดับแรกเราเริ่มที่ สิ่งนี้ก่อนเลย แร่ แต่ผมจะโชว์หน้าตาแร่ให้ดู ปึ้ง นี่นะฮะ เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ด้วยปั๊บ แร่นี้จะมีอยู่ในทุกพื้นที่เลยนะ อยู่ตามนี้ฮะ ตามปล่องภูเขาไฟ ตามพื้นในแถบนี้ แล้วก็ตามโบราณสถานฮะ ส่วนไม้คริสตัลนะฮะ เราจะหาได้จากต้นไม้ก็ได้ต้นละ หนึ่ง ต้นละสอง ถ้าเป็นต้นใหญ่ก็อาจจะอยู่ที่แปดนะฮะ อยู่ตามนี้เลยหาได้ง่ายๆนะฮะ ส่วนกระดูกปลาก็จะหาได้ตามพื้นที่ที่มีภูเขาไฟเหมือนกันนะ ตามตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ตรงแถบยาวๆ ตามพื้นทะเลลึกนะ ส่วนหนวดหมึกนี่เราจะได้จากปูเสฉวนนะ ผมขอเรียกแบบนี้กันตามความเข้าใจนะ มีเต็มเกาะไปหมดเลยนะ อ่า ส่วนไอ้ปลาหน้าตาประหลาดๆนี้ก็เราจะได้แบบเจ้าสิ่งนี้มานะ เรียกว่า เหมือนไข่มุกแตกหรือเปล่า สำคัญเหมือนกันนะฮะ อันนี้สำคัญ มันสำคัญยังไงนะ ไอ้ไข่มุกแตก เพราะว่า สมมติเรา craft เนาะ เราต้องการแบบ sniper arrow มันใช้ ลูกธนูแยกกันนะฮะ ดูตรงนี้ นี่ sniper arrow เราจำเป็นต้องมีไข่มุกแตกห้าอัน แล้วก็แร่จากเกาะใหม่นะ แล้วก็ขนนกฟ้าหาได้จาก ผมเรียกว่านกกระจอกเทศ เลี้ยงมันให้ดีฮะ เราก็จะได้ขนนกฟ้า ขนนกฟ้าทำยังไงเราถึงจะให้อาหารแล้วก็ให้มันได้อันนี้ เดี๋ยวเอาสอนไว้ที่หลังนะ อันนี้คือของ ธนูใหม่นะ Sniper Arrow ส่วนอันนี้ จะเป็นของหน้าไม้นะฮะ ใช้แยกกันไม่รวม อ่า เรามาพูดถึงแร่กันดีกว่านะ แร่ที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้ เราจะใช้เตานี้ในการเผานะ นี่ อัตราส่วนก็คือ สองต่อหนึ่งนะ ใช้แร่สองเพื่อเผาได้หนึ่งอันนะครับ โอเคนะ อ่ะ เรามาพูดถึงนกกระจอกเทศของเราก่อนดีกว่า นี่นกกระจอกเทศตัวนี้ หรือเรียกนกโดโดก็ได้นะ ไปจับมาหนึ่งตัว ถ้าเราอยากได้ขนนกสีฟ้านะ เราก็ต้องไปที่ Product นะฮะ แล้วก็ใส่ตะกร้าเข้าไปนะ ตะกร้ามีวิธีบอกคราฟอยู่ก็ลองหาดูนะ หรือให้ผมบอกไหม นี่ เดี๋ยวผมคลิกเข้าไปดูเลย นี่ตะกร้า นะ ใช้ นี่ ไฟเบอร์ แล้วก็ ตามนี้นะฮะ ต่อหนึ่งตะกร้านะ ส่วนอาหารนะของเจ้าตัวนี้ เอ่อ อยู่ไหนนะ นี่ ใช้หญ้ากับ เอ้ย ไม่ใช่แค่หญ้าสิ ใช้ข้าวกับแครอทนะ รวมกัน จะนานมากเลยนะ กว่าจะได้ ก็ทำใจหน่อยนะ อ่า นะครับ นี่ก็คือเกราะที่ผมมีตอนนี้นะ เป็นวาเรียที่อัปเกรดแล้วนะ เป็นเกราะใหม่นะฮะ แล้วก็เคียวนะฮะ เคียวนี้ก็ทำมาจากดาบวาเรียเหมือนกันนะ มีความสวยงามนะ เอาละครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้แค่ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวอาวุธแต่ละชิ้นให้ดูกันเลยนะครับ วันนี้ก็แค่มาสอนแล้วก็มาบอกเกี่ยวกับเกราะกับอาวุธใหม่นะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Once again.